อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สอง พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สอง ลำดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คลิป EP หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กันหกสุราปานวรรคหกโชติกะสิกขาบทพระบัญญัติ หกสุราปานวรรค หกโชติกะสิกขาบท ว่าด้วยการก่อไฟผิง เรื่องภิกษุหลายรูป สามร้อยห้าสิบ สมัยนั้นพระผู้มีพระพุทธเจ้า สมัยนั้นพระผู้มีพระภาค พุทธเจ้าประทับอยู่ณ เทเพสกะวะ วามะลึคายวัน ท้ายวัน เขตเมือง สูงสุมาระ คิระ สุมานคีระ แคว้นทักขะ ครั้งนั้นในฤดูหนาว พวกภิกษุก่อไฟที่ ขอนไม้ใหญ่ ขอนหนึ่งซึ่งมีโพรง แล้วผิง งูเห่าในโพรงไม้นั้น พอถูกไฟร้อนจึงเลื้อยออกมาไล่พวกภิกษุ ภิกษุทั้งหลายวิ่งหนีไป ในที่นั้นๆ บรรดาภิกษุผู้มักน้อยพากันตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉนภิกษุทั้งหลายจึงก่อไฟผิงเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิภิกษุเหล่านั้นโดยประการต่างๆ แล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามภิกษุเหล่านั้นว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าภิกษุทั้งหลายก่อไฟผิงจริงหรือ พวกภิกษุ ทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลายไฉนพวกโมฆะบุรุษเหล่านั้นจึงก่อไฟผิงเล่า ภิกษุเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายการที่กระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใส ให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ก็ภิกษุใด ต้องการผิงไฟ ก่อหรือใช้ให้ก่อ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ เรื่องภิกษุหลายรูปจบ ทรงอนุญาตให้ภิกษุเป็นไข้ผิงไฟได้ สามร้อยห้าสิบเอ็ด สมัยนั้น ภิกษุทั้งหลายเป็นไข้ พวกภิกษุมีหน้าที่ที่สอบถามอาการไข้ แล้วกล่าวกับภิกษุ เป็นไข้ดังนี้ว่า ท่านทั้งหลายสบายดีหรือ พอยังเป็นอยู่ได้หรือ พวกภิกษุตอบว่า เมื่อก่อนกระผมก่อไฟผิง ดังนั้นจึงมีความผาสุก แต่เดี๋ยวนี้พวกกระผมมีความยำเกรงอยู่ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้ามไว้ จึงไม่ผิงไฟ ดังนั้นจึงไม่มีความผาสุก ภิกษุทั้งหลายนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุผู้เป็นไข้ก่อไฟหรือใช้ให้ก่อผิงได้ แล้วจึงรับสั่ง ให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบท นี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระ อนุบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดไม่เป็นไข้ ต้องการผิงไฟ ก่อหรือใช้ให้ก่อไฟ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ ทรงอนุญาตให้ตามประทีป สามร้อยห้าสิบสอง สมัยนั้นภิกษุทั้งหลายมีความยำเกรงการตามประทีปบ้าง ก่อไฟบ้าง การติดไฟในเรือนไฟบ้าง จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ก่อไฟ หรือใช้ให้ก่อไฟ เพราะมีเหตุสม มีเหตุที่สมควร เพราะมีเหตุที่สมควร แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระอนุบัญญัติ สามร้อยห้าสิบสาม อันหนึ่งภิกษุใดไม่เป็นไข้ต้องการผิงไฟ หรือก่อหรือใช้ให้ก่อไฟ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่มีเหตุผลที่สมควร กันสามสุราปานวรรคหกโตโชหกโชติกะสิกขาบท บทภาชินี สิกขาบทวิภังค์ สามร้อยห้าสิบสี่คำว่าอะหนึ่งใด คือผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอะหนึ่งใด คำว่าภิกษุมีคำอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่าไม่เป็นไข้คือ ภิกษุเว้นจากไฟก็มีความผาสุก ที่ชื่อว่าเป็นไข้คือ ภิกษุผู้เว้นจากไฟจะไม่มีผาสุก คำว่าต้องการผิงไฟ คือ ต้องการให้ร่างกายอบอุ่น ที่ชื่อว่าไฟ เพราะ ที่ชื่อว่าไฟ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสหมายถึงอัคคี คำว่าก่อคือ ภิกษุก่อเอง ต้องอาบัติปาจิตตีย์ คำว่าใช้ให้ก่อ คือ ภิกษุสั่งผู้อื่น ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ภิกษุผู้รับคำสั่งครั้งเดียว แต่ก่อไฟหลายครั้ง ภิกษุผู้สั่งต้องอาบัติปาจิตตีย์ คำว่า เว้นไว้แต่มีเหตุผลเช่นนั้น คือ ยกไว้แต่มีเหตุผลที่สมควร บทภาชนี ติกะปาจิตตีย์ สามร้อยห้าสิบห้า ไม่เป็นไข้ ภิกษุสำคัญว่าไม่เป็นไข้ ต้องการผิงไฟ ก่อ หรือใช้ก่อไฟ หรือใช้ให้ก่อไฟ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่มีเหตุผลเช่นนั้น ไม่เป็นไข้ ภิกษุไม่แน่ใจ ต้องการผิงไฟ หรือก่อใช้ให้ก่อไฟ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่มีเหตุผลเช่นนั้น ไม่เป็นไข้ ภิกษุสำคัญว่าเป็นไข้ ต้องการผิงไฟ ก่อ หรือใช้ให้ก่อ ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่มีเหตุผลเช่นนั้น ติกะทุกกฎ ภิกษุเก็บตุนไฟที่ตก ภิกษุเก็บทุ่นไฟที่ตกเข้าที่เดิม ต้องอาบัติทุกกฎ เป็นไข้ ภิกษุสำคัญว่าไม่เป็นไข้ ต้องอาบัติทุกกฎ เป็นไข้ ภิกษุไม่แน่ใจ ต้องอาบัติทุกกฎ เป็นไข้ ภิกษุสำคัญว่าเป็นไข้ ไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ สามร้อยห้าสิบหก หนึ่ง ภิกษุเป็นไข้ สอง ภิกษุผิงไฟที่ผู้อื่นก่อไว้ สาม ภิกษุผิงไฟถ่านที่ไม่มีเปลว สี่ ภิกษุตามประทีป ก่อไฟหรือติดไฟในเรือนไฟ เพราะมีเหตุผลเช่นนั้น ห้า ภิกษุก่อไฟในคราวมีเหตุขัดข้อง หก ภิกษุวิกลจริต เจ็ด ภิกษุต้นบัญญัติ หมายเหตุ เหตุขัดข้องในที่นี้หมายถึงจะมีสัตว์ร้าย เนื้อร้าย หรืออมนุษย์มาทำร้าย วงเล็บสองทับสามร้อยห้าสิบหก ทับสี่ร้อยแปด โชติกะสิกขาบทที่หกจบ กันหกสุราปานวรรคเจ็ด นหานสิกขาบท นิทานวัตถุหกสุราปานวรรคเจ็ด นหานสิกขาบท ว่าด้วยการสรงน้ำนอกสมัย เรื่อง พระเจ้าพิมพิสาร สามร้อยห้าสิบเจ็ด สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ พระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแต เขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายสรงน้ำในแม่น้ำ ตะโปธา ทีนั้นพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธ รัฐเสด็จไปแม่น้ำตะโปธาด้วยมีพระราชประสงค์จะ ทรงสนานพระเศียร ทรงสนานพระเศียร ประทับรออยู่ด้านหนึ่งด้วยพระดำริว่า เราจะสนานต่อเมื่อพระคุณเจ้าทั้งหลายสรงน้ำเสร็จแล้ว ภิกษุสรงน้ำจนพลบค่ำ ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธรัฐต้องการจะ สรงสนานพระเศียร ในเวลาพลบค่ำ เมื่อประตูเมืองปิดจำต้องประทับ แรมอยู่นอกเมือง เช้าตรู่จึงเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับทั้งๆที่เครื่องประทินในวรกายยังไม่จางหายเลย ครั้นถึงแล้วถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วประทับณที่สมควร พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถาม พระเจ้าพิมพิสาร จอมทัพมังคตรัฐผู้ประทับนั่งณที่สมควรดังนี้ว่า เหตุ เหตุไรพระองค์จึงเสด็จมา แต่เช้าทั้งๆที่เครื่องประทินพระวรกายยังไม่จางหาย ลำดับลำดับนั้น พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมังคตกราบทูลเรื่องนั้นให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ทีนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชี้แจงให้พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมังคตรัฐเห็นชัด ชวนให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่น ร่าเริงด้วยธรรมิกถา ลำดับนั้นพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพรัฐมังคตรัฐ ผู้ ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชี้แจงให้เห็นชัด ชวนให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่น ร่าเริงด้วย ธรรมิกถา แล้วลุกขึ้นจากไป จากอาสนะ ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วทำประทักษิณแล้วเสด็จ ไป หมายเหตุ แม่น้ำตะโปธาคือแม่น้ำสาย ที่มีน้ำร้อนเดือดพล่าน ต้นกำเนิดไหลมาจากแอ่งทะเลสาบใต้ภูเขา เวภละ บรรพต ไหลตัดผ่านพระนครราชคฤห์ น้ำในอ่างต้นกำเนิด ใสเย็น แต่พอไหล เป็นสายแม่น้ำแล้วกลายเป็นน้ำร้อน อรรถกถาอธิบายว่า สาเหตุที่น้ำในแม่น้ำมีความร้อนนั้น เพราะไหลผ่านมาระหว่างมหานรกสองขุม วงเล็บดูพระวินัยปิฎกแปลเล่มหนึ่ง ข้อ สองร้อยสามสิบเอ็ด หน้า สองร้อย สี่สิบห้า หนึ่ง วรรคหนึ่งทับยี่สิบทับสามสิบแปด วงเล็บ จบอ่านลำดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สอง พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สอง ลำดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คลิป EP หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก.